เนี่ยไข่กบเนี่ยมันจะเม็ดแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยเม็ดเงี้ย อันนี้ลูกลูกออดแหละ มันจะมันจะว่ายขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยขาหลังออกก่อน มันจะแทงออกมาเรื่อยๆฝ่าขาหลังจะโตหลายวันขาหลังมันโตได้ที่แข็งแรงขาหน้ามันจะเริ่มออกแล้ว เรารู้ดิพอพอออกมันจะมันจะไม่ค่อยมุดน้ำแล้วมันจะลอยเราก็วางแผ่นเลยเดี๋ยวพอพอมันขึ้นแผ่นหางมันจะหดเข้าไปเอง เป็นสี่ขาเลย ก็ อาชีพนี้มันมีรายได้ดีเราก็ทำ เออมันมีรายได้ดีไปอย่างอื่นเลยแหละ เริ่มต้นจากศูนย์น่ะ เราต้องทำบ่อเองไม่มีเงินจ้างเขาทำอะไรเงี้ยความรู้ยังไม่มีต้องหาความรู้ก่อน ก็ไปดูงานที่ศูนย์เขาหินซ้อนโครงการพระราชดำริ
กบนาก็เป็นสัตว์พื้นเมืองทั่วไปที่อยู่ในภูมิภาคทุกทุกภาคของประเทศไทยนะครับ แต่คือกบนาเนี่ยเป็นกบที่นิยมกินพอเลี้ยงง่าย เราก็เลยนำกบตัวนี้มาเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ถ้าเราจะทำเป็นอาชีพก็แนะนำให้เป็นบ่อซีเมนต์แล้วก็ต้องปูกระเบื้องขนาดบ่อก็อย่าต่ำกว่าสี่ตารางเมตร แล้วก็มีระบบน้ำเข้าน้ำออกให้ครบ การดูแลสุขภาพกบต่างๆ ก็จะทำได้ง่ายครับ การเพาะพันธุ์ก็คือเราใส่พ่อแม่พันธุ์ไว้ในช่วงเย็น พอเวลาฟ้ามืดปุ๊บนะครับ ตัวผู้ก็จะร้องร้องเรียกเสียงดังๆนะครับ ให้ตัวเมียได้ยิน เมื่อตัวเมียได้ยินแล้วเนี่ยก็จะกระโดดเข้ามาหาตัวผู้ที่ตัวเมียถูกใจ แล้วก็ทำการเกาะคู่กัน ก็คือตัวเมียอยู่ด้านล่าง ตัวผู้ขี่หลังอยู่ด้านบน เช้ามืดตีสามตีสี่ขึ้นไปเนี่ย กบถึงจะเริ่มวางไข่ ปล่อยไข่ โดยตัวเมียก็จะใช้เท้าหลังเนี่ยดันพื้น ตัวผู้ก็จะ พ่นน้ำเชื้อออกมา ตัวเมียก็ปล่อยไข่ นะครับ แล้วก็ว่ายน้ำไปเรื่อยๆสักสามสี่ครั้ง ก็จะไข่หมดช่วงเช้า ก็เอาตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยออก กลับไปบ่อเลี้ยงเดิม ก็ปล่อยให้ไข่ฟักอยู่ในนั้นเรื่อยไป หลังจากนั้นประมาณสักสิบแปดชั่วโมงขึ้นไป หรือว่าอีกหนึ่งวันเนี่ยก็จะฟักเป็นตัว กบก็จะพัฒนาการเรื่อยๆ เป็นลูกอ๊อสตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สักประมาณ ยี่สิบ วัน ลูกอ๊อสตัวนี้ก็จะเริ่มมีขาหลังงอกมา ขาหน้างอกออกมา พอขาหน้าขาหลังงอกมาเต็มที่แล้วหางเริ่มหดก็จะอยู่ที่สัก สามสิบ วันขึ้นไป ก็จะกลายเป็นลูกกบเล็กๆ เราเรียกว่าลูกกบหางหด เราก็จะเอาลูกกบหางหดเนี่ยไปเลี้ยงต่อเป็นกบเนื้อ ประมาณสัก สองเดือนครึ่งถึงสามเดือน แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการขาย
ตอนแรกเราก็ไปศึกษาคนอื่นใช่ไหมแต่ตอนหลังเราก็พลิกแพลงเพราะมันเป็นประสบการณ์เรารู้เอง ให้เช้าเย็นแล้วหว่านที่แรกก่อนไม่หว่านทีเดียวเยอะนะเดี๋ยวอาหารเหลือมันจะเสียหาย ต้นทุนเราก็มากขึ้น เรากะรู้เพราะว่าเราให้ทุกวันไงถ้าเป็นกบเนื้อต้องถ่ายน้ำเช้าเย็น เช้าถ่ายแล้วก็ให้อาหารเย็นถ่ายให้อาหารถ้าไม่ถ่ายไม่ได้น้ำเหม็น เดี๋ยวตายเราต้องถ่ายสะอาดตลอดอ่ะถ้าเป็นลูกอ๊อดอย่างนั้นก็ บางทีก็สองวันถ่าย สามวันถ่ายได้ดูดูแต่ว่ามันเหม็นมากน้ำเป็นฟองหรือเปล่า พอมันเริ่มโตมันเริ่มมันเริ่มแตกไซส์ก็คัดเอาตัวเล็กไปกบมันกัดกัน ถ้าตัวไซส์อะไรอย่างนี้นี่ไม่กัดแล้วมันคล้ายๆไก่ไก่เกี่ยงนะผมคัดตัวเล็กไปไว้นู่นแล้ว ถ้าฝนตกพ่อพันธุ์มันร้องทั้งคืนแม่พันธุ์มันก็สลัดไข่ทิ้งเลยถ้ามันไข่มันแก่นะ สลัดไข่ทิ้งเราก็เสียโอกาส ต้องแยกไว้ห่างกัน เราถึงต้องเอาพ่อพันธุ์ไว้ไกลๆตัวเมียต้องทำห้องไว้อย่างดี เราทำห้องมิดชิดใช่ไหมที่ทำเพื่อไม่ให้ ไม่ให้มันโดนฝนด้วยแล้วไม่ให้เสียงมันเข้าไปเยอะด้วย บางคนก็ขายลูกอ๊อดบางคนก็ขายลูกกบบางคนก็เลี้ยงกบเนื้อด้วย แต่ตอนนี้นะที่ฟาร์มนะขายลูกกบดีที่สุด เพราะเลี้ยงลูกต้นทุนต่ำไง ถ้าเลี้ยงกบเนื้อมันใช้เวลานาน สามเดือนสามเดือนครึ่งเงี้ย อันนี้มันเลี้ยงแค่เดือนกว่าขายได้เลย แล้วกำไรดีฝ่าต้นทุนต่ำ เอาแผ่นออกแล้ว เห็นไหมตัวมีขามจะลอย เราก็ช้อนเอาตัวมีขา เอาไปคัดขาย เราเราทำแบบพอเพียงไง เราไม่กู้หนี้ยืมสินใครมาทำ พอเรามีเงินเราถึงเพิ่ม เพิ่มมาทีละหน่อยละหน่อยเราจะเรียนรู้ของเราไปเรื่อย เราก็มาปรับใช้ในการเลี้ยงกบของเราไง มันสำคัญมากเลยอะความรู้เนี่ย